เงียวสวัสดีครับ มาเจอกันหน่อยเนาะกับอสมการนะครับ ล่าสุดเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มของโจทย์ม.ปลายนะครับ หน้าที่ สิบหก ใช่ไหม หน้า สิบหก นะครับ เปิดมาหน้า สิบหก หน่อยเร็ว หน้า สิบหก สอนยัง หน้า สิบหก สอนแล้วใช่ไหม อ่าหน้า สิบหก สอนแล้วก็ นะครับข้อข้างล่างก็ลองทำดูนะ เจอกันก็ค่อยส่งพี่แป๊กนะครับ ทีนี้ มาดูหน้าที่ สี่สิบสี่ ครับ นี่หน้า สี่สิบสาม นะครับ ดูหน้า สี่สิบสี่ ลูก สมบัติไตรวิภาคนะครับ แย้งได้คือผิดครับ แย้งได้คือผิด นะครับ ส่วนใหญ่ที่แย้งได้จำไว้เลยนะ คือลบกับหารแล้วก็กำลังสอง ส่วนใหญ่นะที่จะแย้งได้เนี่ย นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ คืออ้าวส่วนใหญ่ตกคำว่าใหญ่แล้วครับคุณพี่ ส่วนใหญ่เนี่ยคือเครื่องหมายที่แย้งได้นะ ส่วนใหญ่คือมีเอามาลบกัน เอามาหารกัน เอามายกกำลังสองเนี่ย ส่วนใหญ่จะแย้ง แย้งให้ค้านกับสิ่งที่เขาบอกก็ได้ ส่วนใหญ่สามเครื่องหมายนี้จะแย้งได้ นะครับ A มากกว่า B อ่า เช่น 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 A มากกว่า B ใช่ไหม ลองดูเช่นอะไร เช่น A เป็นห้า B เป็นสองอย่างเงี้ย A มากกว่า B อ่าแล้ว A บวก C มากกว่า B บวก C อ่า A มากกว่า B แล้วลูกก็ให้ C เท่าไหร่ดี อ่าพี่แบ็คให้ C เท่ากับ เท่ากับสี่แล้วกันอ่ะ ลูกก็ลองพิสูจน์ดูว่าจริงไหม A บวก C มากกว่า B บวก C จริงไหม A บวก C คือเก้า B บวก C คือเท่าไหร่ หก มากกว่าหกจริงไหมจริงครับ นะครับเสร็จแล้วก็อาจจะไปลองเลขอื่นๆดูอีกนะ ไปลองเลขอื่นๆดูแต่ว่าสมบัติการบวกส่วนใหญ่แล้วก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อยผิดละครับส่วนใหญ่สมบัติการบวกเนี่ย คือบวกกันสองข้างมักจะไม่เครื่องหมายไม่เปลี่ยน นะครับ โอเคนะครับ ไอ้นี้ก็คือ A บวก C มากกว่า B บวก C อันนี้ก็สองข้อนี้มันสอดคล้องกันอะ ใช่ไหมถ้าอันนี้ก็ เอา C ออกก็ยังจริงอยู่ดี มันสองตัวนี้ไม่ผิดครับถูก นะครับต่อให้เอา C ออกก็ยังจริงอยู่ดีนะครับเช่น ห้า บวกหนึ่ง มากกว่า สี่บวกหนึ่งอย่างเงี้ย เอาหนึ่งออก ก็จะเป็นห้ามากกว่าสี่อยู่ดีก็จริงอยู่ดีครับ โอเคไหม แต่การคูณนี่แหละการคูณ อ่ะเขียนหน่อยนะตรงนี้หน่อยลบหารแล้วก็ คูณเนี่ย คูณด้วยเครื่องหมายลบ คูณด้วยลบเนี่ยส่วนใหญ่ไอ้พวกนี้จะแย้งได้ครับ แย้งได้ยังไงมาดูครับ A มากกว่า B ครับ A คูณ C มากกว่า B คูณ C นี้แย้งได้แล้วครับ แย้งเมื่อ C ติดลบครับคุณพี่ แย้งได้ เมื่อ C ติดลบครับอ่ะไม่เชื่อลองดูครับ ไม่เชื่อลองดูนะครับเช่น เช่น A มากกว่า B ใช่ไหมเช่นห้า มากกว่า C แล้วครูแบ็คให้ C เนี่ย เท่ากับลบสองอ่ะ พอ C ลบสองเนี่ย เอาไปแทนค่าสิ ห้าคูณลบสองได้ลบสิบ สี่คูณลบสองได้ลบแปด ลบสิบมากกว่าลบแปดนี้ผิดนะ ผิดก็คือแย้งได้ไง พอแย้งได้ก็ผิดเลยครับ เมื่อไหร่ที่แย้งได้ขอแย้งได้แค่เคสเดียวถือว่าเคสนั้นผิดเลยครับ อ่าไอ้นี่ก็เหมือนกันครับ ผิดเมื่อ c ติดลบครับแย้งได้เมื่อ c ติดลบ เพราะฉะนั้นพี่ม.ปลายเนี่ยเขาจะเรียนในพวกนี้น่าปวดหัวนะครับก็สนุกสนุกอย่าซีเรียสสมบัติไตรวิภาคเกี่ยวกับอสมการ แย้งได้เมื่อ c ติดลบ ก็คือเราทำเราสามารถทำให้สิ่งที่เขาพูดมันไม่จริงได้อ่ะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันครับแย้งได้เมื่อ เอ บี ติดลบครับ แย้งได้ นะครับเมื่อ เมื่อ A ติดลบ มากๆอ่าไม่เชื่อลองเทสดูครับ A ติดลบมากๆอ่าโทษที A ติดลบน้อยๆครับพูดผิด อ่าติดลบได้ติดลบมากๆน้อยๆก็แย้งได้เหมือนกันอ่ะดูนี่ครับ ขอขอแค่ A ติดลบก็แย้งได้แล้วนะยกตัวอย่างเช่น ลบหนึ่ง อ่าเดี๋ยวนะ อ่าลบหนึ่ง มากกว่าลบห้า ไม่ผิด ถูกไหม ไม่ผิดลบหนึ่งมากกว่าลบห้านี่ไม่ติดไม่ผิด ตรงนี้ลูกใช้คำว่าแย้งได้เมื่อ a ติดลบดีกว่าไม่ต้องมีคำว่ามาก ลบหนึ่งมากกว่าลบห้านี้ไม่ผิดถูกไหม นี่ถูก ตามนี้เลยไหนลองยกกำลังสองสิ ลบหนึ่งกำลังสองได้เลยได้หนึ่งนะ ลบห้ากำลังสองห้าห้ายี่สิบห้านะ หนึ่งมากกว่าห้านี่ถูกหรือผิดผิดสิครับ เห็นไหมครับ แย้งได้อีก นะครับแต่ถ้ากำลังสามนี่แย้งไม่ได้นะครับลูกจำไว้เลยถ้ากำลังสามเนี่ยเครื่องหมายไม่เปลี่ยน กำลังสามเนี่ยเครื่องหมายไม่เปลี่ยน พอเครื่องหมายไม่เปลี่ยนเนี่ย มันก็เลยแย้งไม่ค่อยได้ครับ มันไม่เหมือนกำลังสองที่เครื่องหมายมันเปลี่ยน เพราะนั้นตัวนี้จะแย้งไม่ได้ ไม่ใช่ไปลองเลขอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ นะครับ สมบัติการบวกครับ ถ้าบวกกันส่วนใหญ่ไม่ค่อยผิดครับ ฉันมากกว่าเธอ ฉันมากกว่าแก บวกกันแล้วมากกว่าแน่นอน อันนี้ไม่ผิดอยู่แล้ว make sense นะ A ชนะ B C ชนะ D เอาคนชนะมารวมกับคนชนะ ก็ยิ่งชนะเข้าไปใหญ่แล้วถูกไหม นะครับ โอเคนะครับ ไอของพวกนี้คือให้ดูเป็นประสบการณ์นะครับ อย่าซีเรียสนะ แต่ว่าต้องรู้ไว้บ้างนั่นเองนะครับ หน้า สี่สิบสี่ ต่อไปครับ หน้า สี่สิบห้า นะครับ อ่า ต่อไปครับ หน้า สี่สิบห้า ครับ สี่สิบห้า เนี่ย ลูกสังเกตมีเฉลยข้างล่างครับ ตั้งแต่ข้อ แปด จนถึงข้อ สิบสอง เนี่ย ผิดหมดเลยครับ ผิดหมดเลยแปลว่าแย้งได้ทุกข้อครับ มันหน้านี้แย้งได้ทุกข้อ ลูกไปหาเลขมาว่าเลขอะไรที่ลูกสามารถทำให้มันไม่จริงได้อะไปฝึกแย้งเอา ไปฝึกแย้งดู ครูแป๊กทดสอบให้ดูอันหนึ่งนะครับ ไปฝึกดูนะครับ แย้งได้ทุกข้อเลย เพราะมันผิดหมด นี่มันผิดหมด มันแย้งได้หมด อ่ะ A มากกว่า B C มากกว่า D ลบกันแล้วยังมากกว่าเดิม จริงไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวลองเทสดูนะ A มากกว่า B เหรอ เอาเช่น ลบหนึ่ง มากกว่าลบสิบ นี่ A มากกว่า B ใช่ไหม และ C มากกว่า D เอา สอง มากกว่าศูนย์อ่า นี่คือ A B C D ที่ถูกต้องตามที่เขาพูด แล้ว A ลบ C A ลบ C นะเอาตัวหน้าลบกันนะ A ลบ C เนี่ยนี่นี่ ลบหนึ่ง ลบกับสอง ลบหนึ่งลบกับสองใช่ไหม A ลบ C อ่ะครูแบ็คขอเปลี่ยนสองเป็นยี่สิบแล้วกัน ลบหนึ่งลบกับยี่สิบเป็นอะไรฮะ A ลบ C นี่ A B C D ต่อไป A ลบ C ครับ ลบหนึ่งลบกับยี่สิบเป็นลบยี่สิบเอ็ด มากกว่า B ลบ D ลบสิบ ลบศูนย์ลบสิบลบศูนย์เหลือลบสิบ ลบยี่สิบเอ็ดมากกว่าลบสิบนี้ถูกหรือผิด ผิดครับ ก็คือแย้งได้ครับ เพราะลบยี่สิบเอ็ดมันน้อยกว่าลบสิบครับ เพราะฉะนั้นหน้านี้ครูแป๊กไม่เฉลย แต่ลูกไปฝึกเอา ใครสนใจอยากจะเก่งเรื่องพวกนี้ไปฝึกแย้งอ่ะพูดง่ายๆ หาเลขขึ้นมาแล้วทำให้มันจริงข้างหน้าแล้วไม่จริงข้างหลังอ่ะ เลขอะไรบ้างที่ตรงนี้จริงแล้วตรงนี้ไม่จริงอ่ะ นะครับ ไปลองดูสนุกสนุกนะครับ บางคนบอกกูไม่สนุกเว้ยอ่ะก็แล้วแต่ครับ ต่อไปครับดูหน้าที่สี่สิบหก เป็นข้อสอบเข้ามหาลัยของพี่ม.ปลายนะครับ เขาบอกว่าจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ครับเฉลยข้อสาม ข้อสามเฉลยว่ากอผิดถ้ากอผิดแปลว่าอะไรแปลว่ากอแย้งได้ครับ นี่ถ้ากอผิดแปลว่ากอแย้งได้ อ่ะเลขอะไรที่แย้งได้ครับ ที่ทำให้ตอนแรกถูกตอนหลังผิดอ่ะ อ่ะโซโล่ให้ดูหนึ่งข้อครับ A กำลังสอง น้อยกว่า B กำลังสองแล้ว A น้อยกว่า B อ่ายกตัวอย่างเช่นกอไก่นะครูแว็กแย้งอย่างนี้นะขอแย้งกลับหลังนะ A น้อยกว่า B ใช่ไหม อะไรดี ลบห้า น้อยกว่าศูนย์ ต่อไปครับ มาดู A กำลังสอง น้อยกว่า B กำลังสองจริงไหมครับ จริงไหมครับลบห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าครับ B กำลังสองศูนย์กำลังสองได้ศูนย์ครับน้อยน้อยกว่าจริงเหรอผิดสิครับ งั้นกอไก่ก็เลยแย้งได้ก็เลยผิด นะครับ โอเคนะต่อไปครับข้อด้านล่างครับ ตอบข้อสอง ข้อใดเป็นจริงข้อสองจริงแปลว่าพวกนี้แย้งได้หมด ไปลองฝึกแย้งดู ไปลองฝึกแย้งดูนะครับ อ่ะข้อหนึ่งแย้งยังไงข้อหนึ่ง อ่าข้อหนึ่งนี่เหมือนข้างบนนั่นแหละ A น้อยกว่า B A สองน้อยกว่า B ไม่ไม่ไม่เสมอไปนะครับ อ่าเช่น ลบสิบ น้อยกว่าศูนย์ พอยกกำลังสองใช่ไหม ยกกำลังสองเป็นหนึ่งร้อย น้อยกว่าศูนย์นี่ก็ผิดละ อ่านี่คือ A น้อยกว่า B อ่า พอ A กำลังสองมันไม่น้อยกว่า B แล้วไงมันข้อหนึ่งแย้งได้ก็ผิด ข้อสามแย้งได้ นะครับแย้งได้ครับข้อสามแย้งยังไงครับ A คูณ B เท่ากับ A คูณ C แสดงว่า B A กับ B กับ C เท่ากันไม่จำเป็นครับ ตัวหลังไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้ครับแต่ผลคูณสองฝั่งเท่ากันได้ครับเช่น ศูนย์คูณห้า เท่ากับศูนย์ คูณหนึ่ง แต่ห้ากับหนึ่งไม่เห็นจำเป็นต้องเท่ากันเลย แต่ผลคูณมันเท่ากันได้เห็นไหมครับ เพราะนั้นก็แย้งได้ในข้อที่สาม ข้อที่สี่ครับ รูท a กำลังสองได้ a ตรงนี้ต้องมีอีกคำหนึ่งครับถึงจะถูก รูท a กำลังสองต้องได้ค่าสมบูรณ์ของ a ครับ เพราะมันมีกติกาว่าถอดรูทห้ามติดอะไร ห้ามติดลบครับ ถอดรูทห้ามติดลบ โอเคไหมเพราะนั้นแย้งได้สี่ข้อเลยนะครับ โอเคนะครับนี่คือหน้าที่ สี่สิบหก นะครับเขียนหน่อยครับว่าจบคลิปสิบอะไรวะ คราวที่แล้วคลิปสิบหกใช่ไหม อ่านี่จบคลิปสิบเจ็ดครับ จบคลิปสิบเจ็ดโอเคครับสวัสดี